ตัวนี้เป็นกล้องเลนส์ fix ของค่าย vstarcam นะฮะ เป็นบอดี้อลูมิเนียมทั้งตัวนะครับ ความคมชัด สาม ล้าน แล้วก็มีทั้งไฟ แอล อี ดี แล้วก็ระบบอินฟราเรดนะครับผมทำงานแยกกันนะฮะ ตัวนี้เป็นความคมชัด สาม ล้าน เป็นเลนส์ fix บอดี้อลูมิเนียมทั้งตัว ขาสามารถปรับได้ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นขาสั้นนะฮะ แล้วก็มีเสาที่ built-in มาด้วยนะ ถอดไม่ได้นะครับเสา ตัวนี้รองรับ Wi-Fi ห้าจี ได้ด้วยนะครับผม สามารถใช้ระบบ Wi-Fi นะครับ แล้วก็ใช้สายแลนก็ได้นะครับ ตัวกล้องรองรับสายแลนแล้วก็รองรับ Wi-Fi สองจี แล้วก็ ห้าจี ได้ ช่องเสียบ เอส ดี card อยู่ตรงนี้นะครับ หรือจะบันทึกผ่าน เอ็น วี อาร์ ก็ได้ ตัวกล้องเป็นระบบ ONVIF นะครับ รองรับ เอส ดี card ได้มากสุด สองร้อยห้าสิบหก จิก ใช้ดีมากๆนะ ตัวนี้ใช้ได้ทั้งภายนอกภายใน ตัวกล้องกันน้ำได้ด้วยนะครับ ถ้าใครใช้ระบบไฟจ่ายไฟแบบ พี โอ อี ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แต่ต้องใช้เป็นตัวแปลงไฟตัวนี้นะครับผม เป็นตัวลดไฟนะครับผม เป็นตัวลดไฟ พี โอ อี ตัวกล้องไม่รองรับ พี โอ อี นะครับ เราสามารถใช้กับ พี โอ อี ได้นะครับ แต่ว่าต้องใช้ตัวแปลงไฟตัวนี้นะ ร่วมด้วยนะครับผม โอเคนะครับ ในชุดกล่องก็จะแถมมาให้ครบเลย อะแดปเตอร์ hook น็อต สายแลนให้มาด้วยนะครับผม ใช้แอปพลิเคชัน OCAM Pro นะ ถ้าใครจะใช้ เอ็น วี อาร์ หรือไม่ใช้ เอ็น วี อาร์ ก็ได้ เนื่องจากตัวกล้องเนี่ยมันรองรับ เอส ดี card ได้มากถึง สองร้อยห้าสิบหก จิกเลยนะครับ ใครสนใจสั่งซื้อนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะฮะ ตัวนี้ได้ทั้งภายนอกบ้านแล้วก็ภายในบ้านด้วย